สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายนงพามาเก็บผักลิ้นปี่ค่ะ ผักลิ้นปี่นี่ค่ะ อยู่ในสวนยายนงนี่ค่ะ บางท้องที่เพิ่นก็จะเอิ้นว่า ผักหูปลาช่อนหรือผักกาดนกเขาเนาะ แล้วแต่ท้องที่ แล้วแต่ท้องถิ่นค่ะ เอิ้นบ่คือกัน แต่ยายนงเอิ้นว่าผักลิ้นปี่ ส่วนมากเพิ่นสิเอิ้นผักลิ้นปี่แหละค่ะ เป็นพืชล้มลุกค่ะ ผักลิ้นปี่เป็นพืชล้มลุก เอาใบ เอายอดเนี่ยค่ะ เอายอดนี่ กินสดๆ นี่แหละค่ะ กินกับตำบักหุ่ง กินกับป่นกับแจ่ว กับปลาแดกบองนี่ค่ะ จะเกิดง่ายง่าย เขาเกิดง่ายเลยค่ะ เบิ่งดอกมันนี่ นี่นะคะ เอาเบิ่งดอก ดอกผักลิ้นปี่ เอาดอกหลายๆ นั่นน่ะ นี่ นี่ค่ะ ดอกของผักลิ้นปี่นะ นี่เวลามันบานมันจะเป็นขาวๆ เกิดง่ายง่าย ปลิวไปทางไหนก็เกิด ขอให้มีความชื้นนี่ ขอให้มีความชื้นนะคะ ความชื้นสักหน่อยเนี่ย โอ้ย เกิดตลอดปีเลย ผักลิ้นปี่เนี่ยจะเกิดตลอดปี นี่ยายนงเก็บกินอยู่ตลอดปีเลยค่ะนี่ ผักลิ้นปี่ มื้อนี้ยายนงเก็บไปกินกับแจ่ว มึงกินสดๆ นี่แหละค่ะ นี่ มึง ตะกี้หลายหลายๆ เนี่ย ตะกี้หลายหลาย พอดีมันแล้งมันก็เลยบ่งามเนาะ นี่ต้นอ่อนมันค่ะ สรรพคุณเป็นยาเย็น สรรพคุณมากมายเลยค่ะ มีประโยชน์มากมาย แต่ยายนงก็จำบ่ได้ ยอดอ่อนๆ จั่งซี้ กินสดๆ นี่ค่ะ เด็ดยอดอ่อน อันไหนเป็นดอกยายนงก็จะบ่เก็บ จะเอาไว้ให้มันแผ่ต่อไปนะคะ เบิ่ง เป็นดอกเป็นตะกี้ โอ้ย เป็นเกิดเต็มเลย พึบเลยนี่ พอดีมันแล้ง ว่าแต่ฝนตกแน่แค่นั้นแหละ เกิดเต็ม ผักลิ้น ยายนงค์พามาเบิ่ง มีแต่เบี้ยน้อยๆ เต็มเลยค่ะนี่ นะ มีแต่เบี้ย เบี้ยน้อยๆ เต็มเลย มีแต่พืชสมุนไพรเลยในสวน ถ่ายเบิ่งเนาะ ยามอยากกินตำบักหุ่ง อยากกินตำบักหุ่ง กินป่น กินแจ่ว ก็เข้ามาในสวนนี่แหละค่ะ ปลูกไว้หลายอย่าง อันนี้ปลูกแต่ไอ้ครั้งแรกแต่อันนี้ค่ะ แล้วปล่อยให้มันแก่ ปล่อยให้มันมีต้นใหญ่ๆ แล้วก็ออกดอก ปล่อยให้ออกดอกแค่นั้นแหละ ฝนตกมาเกิดพึบเลยนี่ค่ะ เกิดง่ายค่ะ ขอให้มีความชื้นแค่นั้นแหละ เต็มเลยนี่ ยายนงค์ก็บ่เอาทิ้งแล้ว บ่ถอนทิ้งแล้วเนาะค่ะ ปล่อยให้มันเกิด ไว้เก็บกิน บ่ต้องได้ไปซื้อเพิ่น ต้องได้หาซื้อผักยากอะ ผักหลายคักในสวน มีแต่เบี้ยน้อยๆ อยู่ ข่ากัน ตาแว่น ทำความสะอาด มาเด้อ กินข้าวกับยายนงค์เด้อ เอฟซี เดี๋ยวยายนงค์เก็บก่อนเด้อค่ะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า